สวัสดีครับผม ผมมาเดี๋ยวพามาตรวจสอบนะครับ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ กับ เพลาข้อเหวี่ยงกับชาร์ปนะครับชาร์ปอก เดี๋ยวทีหนึ่งเดี๋ยววันนี้พามาวัดตัว นะครับตัวนี้นะครับ ช่องว่างระหว่างตัวแบริ่งของชาร์ปอกนะครับกับตัวข้อเหวี่ยงนะครับ มันจะต้องมีค่าอยู่ใน standard นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาของ สมมติว่าค่ามากกว่า standard นะครับมันก็จะเกิดปัญหาของแรงดันน้ำมันเครื่องตกนะครับ จะเกิดปัญหากับ ช่างที่ไปเจียข้อแล้ว ไม่เปลี่ยนไซส์นะครับหรืออาจจะเปลี่ยนไซส์ไม่ถูกขนาดนะครับ ช่องว่างไม่ถูกตามค่าสเปคนะครับมันก็เลยทำให้น้ำมันเครื่องรั่วนะครับระหว่างทางทำให้แรงดันน้ำมันเครื่องตกนะครับพอใช้ได้ไปสักพักหนึ่งนะครับเครื่องก็จะพังอีกนะครับอันนี้ผม ประกอบไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ขันค่าแรงขันอยู่ที่ห้าสิบนิวตันเมตรนะครับ เหมือนประกอบจริงนะครับอ่ะจากนั้นผมก็ ใช้ตัว ไมโครมิเตอร์นะครับ ขนาดศูนย์ขนาดห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้านะครับทำการวัดนะครับ นะ ผมต้องการวัด วัดความโตของ ข้อเหวี่ยงนะครับความโตของข้อเหวี่ยงช่วงของ ชาร์ปอก นะครับ อ่ะผมวัดแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณหกสิบนะครับ หกสิบจุดสี่ สี่แปด สี่เก้า เอ้ย สี่สี่นะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ใช้ค่านี้ไปจดบันทึกหรอกครับแต่เพื่อที่จะถ่ายความโตของ ของกว่าข้อเหวี่ยงตัวนี้ลงไดมิอ่าตัว bore gauge นะครับผมก็เซตศูนย์นะครับ เอา bore gauge เอา diameter ไปเซตไอเอาเอา bore gauge ไปเซตศูนย์ที่ไมโครนะครับ อ่าผมก็ไปเซตศูนย์เนาะ อ่าโอเคผมเซตศูนย์เรียบร้อยนะครับจากนั้นผมก็เอามาวัดตัวนี้นะครับ นะผมก็ใช้ในการวัดนะครับ วิธีวัดนะครับก็ใช้ bore gauge นะครับวัดไปที่แล้วประกอบแบริ่งนะครับแบบนี้นะครับ ค่าที่ผมวัดได้นะครับ ศูนย์จุด อ่ะตัวนี้อยู่ที่หนึ่ง โอเคผมเซตศูนย์ใหม่นะครับพอดีเมื่อกี้อาจจะมีการเซตศูนย์เพราะการเซตศูนย์ใน ตรงนี้มันลื่นครับมันเซตศูนย์ยาก เพี้ยนไปเยอะเลย การเซตศูนย์นี่สำคัญนะครับใจเย็นๆนะครับเพราะว่าถ้าคุณเซตไม่ได้ศูนย์แล้วการวัดค่าก็จะเพี้ยนไปนะครับ ผมเซตศูนย์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาวัดค่าครับ ก็อยู่ที่ประมาณศูนย์จุดนะครับศูนย์สอง ศูนย์สามนะครับ ลบหกสี่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์สี่นะครับ ก็แสดงว่านะครับไอตัวตัวนี้นะครับ ซึ่งไม่เกิน ศูนย์จุดสองศูนย์ ตามที่ผู้ผลิตเขากำหนดไว้นะครับเอ้ย ศูนย์ เอ่อ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าอยู่ใน standard นะครับ อันนี้คือวัดตัว ตัวที่หนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะวัดตัวที่สอง สามนะครับ ใช้วิธีเดียวกันนะครับ แต่ถ้ามีตัวไหนที่มันใหญ่เกินนะครับ ตัวนี้นะครับ ใหญ่เกินกว่าตัวนี้เกินมาตรฐานคือเกิน ศูนย์จุดสองศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ก็ต้องมา มาหานะครับ ตัวนี้ มาหาชาร์ปนะครับ มาใส่ชาร์ปที่มีความหนาพิเศษเพิ่มขึ้น นะครับ แล้วก็เอามาคำนวณว่าเราจะสั่งลงกลึงนะครับ ให้เจียข้อเหลือที่เท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าตอนนี้อยู่ที่ หกสิบจุดสี่ สี่สี่ นะครับ สี่สี่ศูนย์ นะครับ เราก็ต้องเป็นคนสั่งลงกลึงว่าเจียข้อนะครับ ให้ได้อยู่ที่ หกสิบจุดสี่ นะครับ ศูนย์ศูนย์ หรือ หกสิบจุด อ่า ก็แล้วแต่ว่าเราจะคำนวณนะครับ ต้องเอาไปบวกลบกับตัวแบริ่งใหม่ด้วยนะครับผม แล้วก็ ส่วนต่อไปแล้วก็ทำการวัดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดแล้วก็บันทึกค่าไว้นะครับ